อืม
คิดถึง teacher
อืม
คิดถึงมาก
คิดถึงใครมากที่สุด
หนูอยากไปอ่ะ อยากไปอ่ะ
เออเดี๋ยวค่อยพามาอีกนะ เดี๋ยวแม่โทรต้องโทรคุยกับลุงเบิร์ตก่อนไงลูกเนาะเห็นไหม
อาชีพเป็นกินข้าว
เออเดี๋ยวไปหาอาชีพมาก่อน นะไปตามอาชีพมาก่อน
ทำเอาแฟนๆทั้งเอ็นดูและสงสารไปตามๆกันเลยนะครับสำหรับน้องวินลูกชายสุดที่รักของสาวอารมณ์ดีหนูเล็กภัทรวดี หรือว่าหนูเล็กก่อนบ่าย ที่ล่าสุดเกิดอาการคิดถึงเพื่อนๆคิดถึงโรงเรียน จนต้องร้องไห้ออกมาหนักมากเดี๋ยวหนูเล็กเผยกับทีมข่าวของเราว่าตั้งแต่หยุดเรียนมาก็ร้องไห้ทุกวันบ่นคิดถึงเพื่อนคิดถึงโรงเรียนทุกวันเลย ลูกบอกให้พาไปดูโรงเรียนได้ไหมก็พาไป พอเห็นโรงเรียนก็ร้องไห้หนักกว่าทุกครั้ง คนเป็นแม่ก็ปวดใจ ตอนนี้ทำได้แค่หาอะไรให้ลูกทำและพาขับรถไปดูโรงเรียนเท่านั้นครับ
ตั้งแต่โรงเรียนหยุดไปอ่ะแล้วเขาไม่ได้ไปโรงเรียนเนี่ยเขาก็จะแบบร้องไห้บ่อยอยู่แล้วแล้วก็
อืม
บ่นพูดแล้วก็บอกให้แม่เนี่ยพาไปโรงเรียนแล้วก็ถามอยู่นั่นแหละว่าเมื่อไหร่จะได้ไปโรงเรียนครับแม่เมื่อไหร่ที่จะได้เจอเพื่อนกับ teacher อะไรเงี้ยค่ะเขาบอกว่าแม่อยากไปโรงเรียนแม่พาไปดูได้ไหมก็เลยบอกว่าได้แต่แค่ไปดูนะลูกนะเข้าไม่ได้นะเขาก็เลยบอกว่าได้ครับ พอพาไปอ่ะ
อืม
คือเขาก็ทนไม่ได้หรอกเขาอยากไป เขาก็อยากเข้าไปในโรงเรียนนะเขาก็เลยร้องไห้เขาก็แบบว่าอยากเจอครูอยากไปเจอเพื่อน
ค่ะ
อยากไปโรงเรียนคิดถึงมากเขาพูดอย่างเงี้ย
ค่ะ
โอ้อันเนี้ยอันปวดใจมากค่ะคือแม่เหมือนจะร้องไห้นะแต่แบบเก็บเอาไว้ก็ทำได้แค่ถ้าเกิดเขาบ่นบ่อยๆก็ต้องพาไปที่โรงเรียน พาไปดูว่าเขาปิดนะลูกมันมีโควิดก็อธิบายเขาทุกอย่างเขาก็เข้าใจค่ะเหมือนเวลาลูกเบื่อมากๆเงี้ยเราก็ชวนเล่นแต่มันเป็นช่วงเวลาเท่านั้นนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นช่วงหนึ่งที่เขาอยู่ๆแล้วเขาก็จะคิดถึงขึ้นมา
อา
จริงๆแล้วเขาเล่นกับแม่สนุกเล่นกับพ่อกับแม่สนุกมากอยู่แล้ว แต่มันก็จะมีบางมุมที่แบบอย่างเช่นตื่นขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็พูดว่าแม่วันนี้ไปโรงเรียนได้หรือยังอะไรเงี้ย
อา
มันเป็นแค่บางช่วงแล้วก็พาไปที่โรงเรียนขับรถพาไปที่โรงเรียนแค่นั้นแหละ เขาก็หาย
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณนะคะพี่หนูเล็กค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight HD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight HD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ